สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอบ้านสวยๆหลังย่อมๆในราคาที่ย่อมเยานะครับ ฝากท่านผู้ชมครับ เป็นบ้าน 3 หลังนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่อำเภอสันทรายตำบลป่าไผ่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ท่ามกลางชุมชนมีทุ่งนานะครับ ตรงนี้แล้วก็ชุมชนหนาแน่นนะครับ ตั้งแต่ แยกสันขยอมมาถึงสันทราย แล้วก็ตำบลป่าไผ่เดี๋ยวผมจะนำเสนอทีละหลังนะครับ เป็นบ้านสวยๆย่อมๆทีเดียวครับท่านผู้ชมในราคาย่อมเยาท่านผู้ชมสามารถที่จะมีบ้านอยู่ในเชียงใหม่อยู่ในสันทรายออกมาข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ ในราคาที่อยู่สบายๆอยู่อย่างย่อมเยานะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
โดยสรุป บ้านหลังนี้เนื้อที่ 70 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ เสนอขายที่ราคา 2,382,000 บาท เป็นบ้านชั้นเดียว โทนขาวเทา การก่อสร้างได้มาตรฐาน ประตูรั้วเหล็กหนา แข็งแรงทนทาน ปูหญ้ารอบบ้านรั้วรอบขอบชิดท่ามกลางธรรมชาติทุ่งนา ชุมชนเป็นมิตร วิวทุ่งนาสันทราย พร้อมของแถมอย่างจุใจได้แก่ ฟรีโอน มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟ้า บริการหลังการขาย 1 ปี เคาน์เตอร์ครัว เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง ปูหญ้าสนามรอบบ้าน กำจัดปลวก รับประกัน 1 ปี รับประกันโครงสร้างบ้าน 1 ปี ปูกระเบื้อง โรงรถ ซึ่งจอดได้ 2 คัน อยู่ใกล้สถานที่สำคัญดังนี้ ห่างตลาดสดป่าเหมือด เซเว่น โลตัส และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ 2 กิโลเมตร ห่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 3 กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลสันทราย 12 กิโลเมตร ดังมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
รูปทรงแบบบ้านก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่กลับด้านนะครับ ลักษณะรั้วอะไรเหมือนกันเลยนะครับ วันนี้เพื่อนบ้านเอารถมาจอดด้วย ดูนะครับ รถคันนี้ บ้านหลังนี้รถจอดให้ดูเป็นตัวอย่างเลย ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูรถจอด กว้างจอดชิดๆกันก็2 คันยังได้เลยท่านผู้ชมดูนะครับ มีที่ว่าง เยอะเลยนะครับ สำหรับบ้าน หลังที่2เนี่ยนะครับ ผมพาเดินรอบ ปูหญ้าเช่นเดียวกันนะครับ ข้างบนเมทัลชีท เดินดูรอบบ้านเลยครับ นี่โอ้กว้างท่านผู้ชม ดูพื้นที่นะครับ นี่ก๊อกน้ำ มีก๊อกน้ำให้รดต้นหญ้าด้วยนะครับ ก๊อกน้ำให้ มาดูมุมผมไปที่มุมเลยแล้วกัน พามาดูที่มุมท่านผู้ชมดูนะครับ ผมมาที่มุมบ้านดูพื้นที่ข้างหลังเยอะทีเดียวครับ หลังที่2นะครับ หลังที่1ก็เหมือนกัน นี่ดูหลังบ้านนะครับ ทีนี้พาเดินดูรอบบ้านเลย นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแท่นให้วาง ถังน้ำนะครับทำแท่นให้แล้ว โอเคแล้วครับตรงนี้ นี่มารอบบ้านครับสีขาว มีบัวข้างๆนะครับ บัวบ้านครับตรงนี้ มารอบบ้านแล้วครับท่านผู้ชม นี่ลงรถนะครับ ทีนี้ก็จะพาดูตัวบ้านครับ เข้ามาหน้าบ้านจากโรงรถนี่นะครับ เข้ามาเลย ดูนะครับ มาดูพร้อมกัน สีขาวนะครับแบบก็จะเหมือนกันกับหลังที่1นะครับนี่เป็นหลังที่2ตรงนี้เป็นโซนห้องรับแขกนะครับปูกระเบื้องสีขาว สีขาวนวลๆต่อมานะครับมาถึงตรงนี้ เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ากลับด้านนะครับ ห้องครัวจะอยู่ด้านนี้ครับครัวเหมือนกันเลย นะครับมีเคาน์เตอร์ มีซิงค์นะครับ แล้วก็ประตูนี้ครับเปิดไปหลังบ้านครับ เปิดดูก็ได้ครับ เปิดไปก็จะเห็นพื้นที่ ตรงนี้ทำเป็นลานซักได้อีกนะครับท่านผู้ชม สามารถที่จะทำต่อเติมได้อีกต่อเติมยาวก็ได้นะครับพื้นที่เยอะเลยครับ ต่อเติมได้ หลัง ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่1แล้วกันนะครับติดครัว ก็จะไซส์เดียวกันเหมือนหลังที่1เลยครับ เนี่ยหลังที่2มี3ช่องนะครับ ช่องอันนั้น1ช่อง1ช่องแล้วก็อันนี้2บานครับตรงนี้ โล่งๆสบายแล้วครับติดม่านติดอะไรก็ดูดีแล้วครับ ห้องที่2ครับ สีขาวนวลนะครับ ช่องหน้าต่างนะครับก็3ช่อง ตรงนี้2บาน ตรงนี้2โปร่งโล่งสบายครับเวลาเปิดม่าน ก็เอาม่านมาติดนะครับ แล้วก็ติดใกล้กันก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องสีเทาๆนะครับท่านผู้ชม มี อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือกระจกนะครับ แล้วก็โถส้วมครับที่กั้นอาบน้ำตรงนี้ ฝักบัวก็อย่างดีแล้วครับ ฝักบัวนะครับ ตรงนี้ก็ราวผ้าขนหนูราวแขวนผ้าขนหนู คลิปขาวนะครับขาวคาดดำนี่ฝักบัวอย่างดีครับ สวยงาม นี่คือห้องน้ำครับ นี่คือห้องน้ำครับ ต่อไปห้องใหญ่ครับท่านผู้ชม ห้องใหญ่นั้น อยู่ติดห้องรับแขกเลยนะครับเปิดประตูเข้ามาอยู่ติดกัน ตรงนี้ท่านผู้ชม ห้อง master บ้านหลังที่2นะครับก็ ปูกระเบื้องขาวนวลสะอาดตามากครับ ตรงนี้ หน้าต่างนะครับก็2ช่อง2บานนะครับ1ช่อง2บาน ตรงนี้ก็2ช่องนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับนี่เพดานสวย สะอาดตาครับแล้วก็ห้องน้ำครับท่านผู้ชม ห้องน้ำจะมีอยู่เหนือห้อง master นะครับ ห้อง master คือห้องใหญ่นะครับ สีขาวพื้น สีสวยครับสีเทาๆอ่างล้างมือแล้วก็โถส้วมนะครับกระจก นี่ครับ ฝักบัวครับสวยๆนะครับ ก็มาอย่างนี้นะครับนี่คือห้องนอน ห้องนอน master จะมีห้องน้ำในตัว ในห้องที่ บ้านหลังที่2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ้านหลังที่2นะครับพอเดินออกมาหน้าบ้าน มีประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ มาหน้าบ้านก็ นี่ ต่อไปเป็นบ้านหลังที่3ด้านโน้นนะครับ มาดูข้างหน้าดูบรรยากาศ สภาพแวดล้อมนะครับท่านผู้ชม ข้างๆก็เป็นทุ่งนานะครับวันนี้อากาศสดใส แล้วตรงนี้ก็เป็น โรงรถ ที่จอดรถนะครับ เนี่ยครับที่จอดรถกว้างนะครับที่จอดรถจอดคันเดียวนี่กว้างเลย จอดสองก็ได้มีไฟส่องสว่างด้านบนให้ด้วยนะครับ เมทัลชีต นี่ดูจอดแล้วยังโล่งๆนะครับจอดให้ดู
ขอบคุณที่ติดตามและโทรมาถามไทย เป็นกำลังใจ ที่ดีเรื่อยมา คนทำงานมากมายปัญหา จะฟันฝ่าอุปสรรคใหญ่น้อย108 Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม